ยังไม่พอเท่านี้เรามีส่วนลดฮะปลายปีให้ 30,000 เหลือ 329,000 บาทผ่อน 5,900 บาท 84 เดือน ขับฟรี 90 วัน 0% 1 ปี รับประกันเครื่องเกียร์นานสุด 3 ปีครับ
Audio Jungle.
สวัสดีครับพบกับ KR ราชบุรีวันนี้มาพามาชมกับรถแบรนด์จีน หรือว่าที่รู้จักกันใน MG3 ตัวนี้เป็น Minor Change นะครับไฟหน้ากระจังดีไซน์ให้คล้ายๆกับรุ่นพี่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ZS นะครับ SS หรือว่าเป็นรุ่นตัวที่เป็นไฮบริดก็จะใช้หน้ากระจังคล้ายๆอันนี้คือออกมาหลังตัวแรกในปี 2015 เนาะตัวแรกแล้วอันนี้มัน 2020 ก็รุ่นท้ายแล้วนะเรามาดูออปชั่นแล้วก็รายละเอียดของรถจีนกันบ้างนะครับเรารีวิวรถ ญี่ปุ่นกันมานะครับ ก็หลายๆรุ่นเลยนะครับ การประกอบนะครับ ตัวถังก็จะไม่มีกาวยานะทาเข้าไปเลยนะครับทาเข้าไปแต่ก็มีรอยอาร์คให้เห็นนะครับ หัวน็อตไม่มีรอยถอดระบบกาว เราว่ากันว่ากาวของญี่ปุ่นนิ่มๆยืดๆหยุ่นๆนะครับ กาวจีนก็เป็นนะครับ อันนี้คือของแท้ แท้จากโรงงานนะครับ ส่วนประกอบ เดี๋ยวเรามาหาเหล็กเกี่ยว นี่เพิ่งเปิดฝากระโปรงครั้งแรกของ MG เหมือนกันนี่เหล็กเกี่ยวเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟัง เครื่องยนต์4สูบ ครับ4สูบ 1,500 ซีซีนะ เสียงเครื่องยนต์ก็โอเคนะค่อนข้างไปทางเงียบเลยกันทีเดียว ก็ถือว่าดีไซน์ออกแบบกันมาได้ดีเลยนะครับไฟหน้ามีนะครับมีโปรเจคเตอร์มี LED ตัวนี้ไม่มีสปอตไลท์นะครับเป็นสีเหลือง two-tone ล้อแม็กขอบ 16 ยางปี 20 ตรงรุ่น ไฟเลี้ยวขึ้นมุมกระจกนะครับมีหลังคาแก้วหรือว่าสลูป กุญแจ นะครับสตาร์ทด้วย รีโมทนะรูปทรงรีโมทก็เก๋ไก่มือเปิดประตู สีเดียวกับตัวรถอ่ะเรามาดูกาวกันนะครับนี่ กาวของแท้ก็คงถึงเป็นรถจีนก็สวยงามคล้ายๆรถญี่ปุ่นนะครับนี่คือเส้นต้องเดินเส้นสายที่สวยนะแล้วก็ดู อันนี้เพจ อยู่ทางด้านขวานะครับก็ผมจับได้ อยู่ที่ประมาณ 3 จุดนะครับคร่าวๆนะเดี๋ยวพาดูเลยที่แตกต่างจากรถญี่ปุ่นนะครับอันดับที่ 1 ก็คือเติมน้ำมันไม่ต้องต่อแถวคิวยาวเพราะฝาถังน้ำมันนะครับดูจากลูกศร ก็จะมาอยู่ด้านขวา ส่วน ทางขวามือ ก็จะเป็น ก้านปัดน้ำฝนแทน ไฟเลี้ยว เปิดเหมือนรถยุโรปเลยนะครับก็คือ ไปทางซ้ายนะครับอยู่ทางด้านซ้ายนะเอามาดู นี่ฝาน้ำมันด้านขวา เติมอะไรได้บ้างนะครับมีบอกไหม ก็มี 91 เหมือนกันนะมีบอกโอเค นี่กาวประตูนะครับหลังขวาสวยๆไฟท้ายดีไซน์สวยพร้อมแก๊ปหลัง นี่ sporty ด้วย ถ้าเป็นรุ่นพี่นะครับเป็น ZS ตัวจะเปิดฝาท้ายตรงนี้นะครับส่วน MG3 นะครับเปิดตรงนี้นะครับมาดู two-tone นะครับหัวน็อตสวยๆรอยอาร์คสวยๆยางอะไหล่มีไหมอ๋อมีฐานรองกันชื้นให้ด้วยนะ ยางอะไหล่ไม่มีเหมือนกันนะครับก็เป็นอุปกรณ์ ชุดช่วยเหลือฉุกเฉินมีเซ็นเซอร์ถอย ไฟท้าย สวยงามนะครับสูงยาวขึ้นไปสไตล์รถแฮชแบ็กเลยนะครับ นี่ Dynamic Bright Dynamic แง่นี่สัญลักษณ์โลโก้นี่ดูนิดนึงนะครับ ต้นแบบยังมี เค้าโครงของสีธงชาติอังกฤษติดมานิดหน่อย ครับ กาวประตู หลังซ้ายนะเส้น curve นะให้น้องพาดูสวยๆอันนี้คือกาวเดิมนะครับก็ให้ดูกันไว้ถ้าเกิดเป็นตัวเปลี่ยน นะครับมันก็จะมีก๊อปเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์จีนมันก็จะมีจีนจากแบรนด์แล้วก็จีนตัวก๊อปเข้ามานะครับภายในเบาะผ้ากำมะหยี่ สีดำ มีจอนะครับประมาณ7นิ้วเกียร์ออโต้พวงมาลัยมีฟังก์ชันด้านซ้าย การดีไซน์ก็ค่อนข้างออกไปทางสวยกันเลยทีเดียวนะครับเพราะได้ two-tone นะครับเหลืองดำ ล้อแม็ก16ยางปี20ตรงรุ่น นะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED เดี๋ยวเรามาดูกันทางด้านราคาว่า ตั้งหรือวางจำหน่ายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับตัวนี้ 2020 รุ่นสุดท้ายนะครับก่อนจะออก MG5 MG3 ก็คือจะเป็นสไตล์ 5 ประตู ถ้า MG5 ก็จะเป็น 5 ประตูใช้เครื่องยนต์ 1,500 4 สูบเหมือนกันนะครับ 1.5X ราคา 359,000 บาทผ่อน 7,000 บาท 7 ปี แต่ยังไม่พอเท่านี้เรามีส่วนลดฮะปลายปีให้ 30,000 เหลือ 329,000 บาทผ่อน 5,900 บาท 84 เดือนขับฟรี 90 วัน 0% 1 ปีรับประกันเครื่องเกียร์นานสุด 3 ปีครับผมสวัสดีครับ
Audio Jungle.